แสดงว่าแสดงว่าแถวนี้มีเยอะมาก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตามมาทำงานนะคะ ตามมาลุยงานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากนะคะที่ชมกันค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ เอฟ ซี
นัตถิสันติปรังสุขขัง
ก็สวยงามอย่างนี้นี่เอง
สุขอื่นยิ่งกว่าความส้งบไม่มี
โอ ที่ที่เป็นตุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็คือของเขา
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกกราบสวัสดีค่ะสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ
นี่นะคะเนี่ยเนี่ย ใช่ไหมคะ
วันนี้เรา มาพามาดูงานเมื่อวานนี้เราเจาะเข็ม
โอ้เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะคะ
เจาะเข็มขุดหลุมกันของแนวรั้ววันนี้เรา
อันนี้อยู่บนกองเงินกองทอง ค่ะ
ทำการเทพื้นเทคานแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าแบบเทคานกันเรียบร้อยวันนี้เทคานแล้วนะคะ ก็ทำงานแข่งกับท่านพระพิรุณเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี ทำการเทคานตลอดแนวเลยนะคะ ในวันนี้ ก็มาให้กำลังใจ เพื่อนร่วมงานอีกเหมือนเคย เพราะว่าแม่น้องน้อยมีภารกิจหลายที่วันนี้นะคะ ก็เลยมาสั่งงานมาดูงานกันก่อนนะคะ แล้วก็ บังเอิญวันนี้นะคะ เรามาตรวจงานทำงานก็ได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ ที่เราทำรั้วให้ใหม่นะคะ ทั้งแนวเลยนะคะ เราก็บอกเพื่อนบ้านว่าเราไม่เก็บตังค์สักบาทเลยนะคะ เราทำให้ฟรีทุกหลังเลย หลังจากที่เราก่อรั้วทำรั้วเสร็จรั้วเก่าที่เพื่อนบ้านจะทุบทิ้งก็ทุบได้เลย สามารถที่จะใช้รั้วของเราได้เลยนะคะ ก็คือแบ่งปันกันมาอยู่ใกล้ชิดติดกันแล้ว ถ้าเราทำรั้วของเราใหม่แล้ว เพื่อนบ้านทุบรั้วเก่าออก เขาก็จะมีพื้นที่ใช้สอยได้หลายสิบตารางเมตรทีเดียว อันนี้มาที่รั้วซึ่งนอกรั้วบ้านเรานะคะ แต่บ้านหลังเนี้ย ท่านอาจารย์นะคะ ท่านจำหน่ายแคคตัสอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ท่านเป็น เอฟ ซี ของ Mayday Story ด้วยนะคะ เป็น เอฟ ซี เมกะเหน่งด้วยนะคะ มีรั้วที่เลยเราไปประมาณสามเมตรกว่า ท่านก็บอกว่าอันนี้จ้างเทเพิ่มเติมได้ไหม เพราะว่าในการเข้าออกมันจะไม่สะดวกต่อไป เราก็จัดการเลยค่ะ ทำให้ท่านเลยนะคะ ไม่มีข้อแม้ ไม่มี เหตุผลอะไรที่จะไม่ทำ เพราะอีกอย่างหนึ่งรู้ว่าเป็น เอฟ ซี ของลูกเมย์ลูกเหน่งด้วย โอ้ยทันทีเลยนะคะ ได้อย่างใจค่ะ อันนี้ก็เป็นการเทคานให้บ้านอาจารย์ก่อนนะคะ ซึ่งอยู่เลยเขตรั้วเรามาสามเมตรกว่านะคะ เราก็เลยต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อน ต้องทำบ้านอาจารย์ให้เสร็จก่อนของเรา เพราะว่าถ้าเราก่อปิดแล้วนะคะ ก็จะการขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ก็จะยุ่งยากและก็ลำบากนะคะ เราก็เลย ทำให้อาจารย์ก่อนเลย ของเราเทคานเรียบร้อยก็มาเทต่อให้อาจารย์ พอหลังจากพรุ่งนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าแบบเสา ที่บ้านอาจารย์ก่อน วันมะรืนถอดแบบก็จะก่อให้ท่านอาจารย์ หลังจากปิดแล้วเราก็จะได้ก่อแนวของเราให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการพึ่งพาอาศัยกัน เขาเรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงระเบียงติดกันนะคะ ก็มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนทางด้านขวามือที่แม่น้องน้อยยืนอยู่ก็คือรั้วหลังที่ยาวไป นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ที่ถ่ายทำให้ดูที่ยาวไปสามสิบกว่าเมตรนะคะ ที่ทำให้ตลอดแนว อันนั้นก็แม่น้องน้อยก็ไม่ได้เก็บตังค์เพื่อนบ้านเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเรามาสร้างบ้านเราก็ต้องทำรั้วอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ สร้างความเจริญให้ชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ดีใจด้วยวันนี้นะคะ ได้มาเจอ เอฟ ซี Mayday หนึ่ง Mayday Story ท่านทำแคคตัสจำหน่ายนะคะ จำหน่ายอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร อันนี้ก็เป็นส่วนส่วนเล็กนะคะ เพราะว่าถ้าส่วนสวยงาม เดี๋ยวท่านที่เราจะถ่ายให้ท่านดูเนี่ย ในส่วนที่สวยงามเนี่ยเขาจะใส่ก็จะมีถังเซรามิกลายสวยงามใส่ให้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นการ ขายของที่แบบน่ารัก กระจุกกระจิก ที่เราใส่ ถ้วยเซรามิกสวยๆ แล้วเราก็ไปตั้งที่โต๊ะออฟฟิศการทำงานหรือว่าประดับในพื้นที่นะคะ ที่เราชอบว่ามุมนั้นมุมนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปถ่ายให้ดูนะคะ หลังจากที่เทคานให้อาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบเทกัน เพราะว่าฝนก็ครึ้มมืดมานะคะ เพราะว่าทราบข่าวว่าพายุเข้าที่เชียงรายก็คงจะกระจายในเขตพื้นที่ภาคเหนือก็คงจะไปในหลายๆจังหวัดนะคะ เราก็ห่วงใยนะคะ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งเราก็กลัวผลกระทบนั้นเหมือนกันในการทำงานก่อสร้างนะคะ ก็จะมีปัญหาตามมาก็เรื่อง ดินฟ้าอากาศเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ส่วนมากเราก็จะฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พวกที่มีอาชีพทำงานอย่างเราหรือว่าอาชีพค้าขายเนี่ย ก็จะรับฟังข่าวสารกันนะคะ เอฟ ซี หรือแม้กระทั่งที่ไม่ได้ทำอาชีพเหมือนเราจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องดินฟ้าอากาศนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ อุปสรรคในการเดินทาง อันนี้ก็เป็นการทำรั้วของเรานะคะ จะเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ลึกลงไปนั่นก็จะเป็นคานที่ใหญ่มากๆ เป็นคานประตู ส่วนเสารั้วนะคะ รั้วเราก็จะใช้เหล็กสี่หุ่นป้องอ้อยทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้หลังจากที่รถแมคโครนะคะ มาขุดร่องคานให้ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะต้องทำการ ตกแต่งขุดนะคะ ข้างๆ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องเข้าแบบนะคะ นี่ก็เป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่ง <laughs> ท่านท่านเจ้าคุณภาวนาวชิราจารย์ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เหมือนเราก็จำฝังใจเห็นท่านเราก็จะอดที่จะเก็บขยะไม่ได้นี่ไงคะ เอฟ ซี Mayday Story ท่านอาจารย์ทั้งสอง <laughs> เพื่อนบ้านเรานะคะ พอเห็นหน้าแม่น้องน้อยบอกเนี่ยดู Mayday ตลอดเลย <laughs> เอฟ ซี วันนี้เรามาบ้าน F เอฟ ซี Mayday Story ค่ะ <laughs> ตัวจริงนู่นนู่นพระเอกอยู่ข้างใน <laughs> เดินไปแล้วพระเอกอายเป็น
เดินไปแล้วอาย
เอฟ ซี ของ Mayday เขาดู Mayday ทุกวัน คุณพี่เขาทำแคคตัสนี้ไปขายที่
ตลาดนัดมอนอค่ะ
ค่ะตลาดมอนอนเรศวรนะนะคะ มหาลัยนเรศวรแคคตัสแต่เขามีชื่อเยอะแยะเลยเนาะคุณพี่เนาะ
ชื่อเยอะ
อันนี้ต้องต้องคนมือเย็นจริงๆนะ เพราะถ้าบางคนดูแลไม่ดีเน่า
เน่า
ทำมากี่ปีแล้วคะคุณพี่
เก้าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
เก้าปีแล้วเนี่ยปีนี้ปีที่เก้า
ค่ะไปขายทุกวันเหรอคะ
ไปขายทุกวันค่ะตลาดวัด
ราคาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยราคาถังเท่าไหร่นะคะ
โอ้โหแพงเลยเนี่ย เนี่ยราคาเขาน่ะ
แปดพัน
เมื่อก่อน <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงละ
แปดพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แปดพันอ่ะ
เอฟ ซี
ใหญ่เนี่ยแปดพัน
สายพันธุ์ต่างประเทศค่ะ เดี๋ยวให้ดูราคาถูกๆราคาถูกๆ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 อย่างนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
ราคาถูกแล้วมี
อันนี้ดอกเขาสวยนะคะ พันธุ์ต่างประเทศนะคะ
มีดอก
แปดพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ เอฟ ซี แสดงว่า
เขามา
แสดงว่าซุ้มนี้ที่อยู่ตรงนี้นี่
นู่น
เป็นล้าน
เนี่ย
นี่ค่ะมาดูใกล้ๆเขาออกดอก ออกดอกสวยงามค่ะนี่ค่ะ จับดีๆเขาบอกแปดพันกว่าแล้วโอ้สั่นเลย
สั่นสั่นสั่น
อย่าจับแรงอย่าจับแรง
สั่นค่ะ
นี่ค่ะ ดอกก็สวยแต่มันดูแล้วก็สวยค่ะคุณพี่
จ้ะเนี่ยอันนี้หน่อเอ๊ะ
นี่อ๋อนี่หน่อเขา
หน่อเขา
เนี่ยค่ะ
อังกฤษแม่
อ๋อเล็กๆเนี่ยนะคะที่เขาเอาเอามีดปาดแล้วก็
เนี่ยเล็กๆนี่หน่อเขาเอาไปใช่
เนี่ยนะ
หน่อเขา
นี่มาดูมาดู
เนี่ยหน่อเนี่ยเนี่ยสะกิดเอาไปปลูกอีกได้เยอะเลย
โอ้
เนี่ยหน่อทั้งนั้นเนี่ยเนี่ย
โอ้
เนี่ยหน่อเนี่ยเยอะ
โอ้โห
ได้อีกหลายต้น
แสดงว่า แสดงว่าถังนี้มูลค่าสองสามหมื่น
หลายเนี่ย
โอ้แน่นอนเลยค่ะ เอฟ ซี สวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ดูแปดพัน ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี นี่ เขาสวยงามอย่างนี้นี่เองโอ้ที่ที่เป็นตุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะคุณพี่ก็คือหน่อเขา
หน่อ หน่อเขา
โอ้เนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยใช่ไหมคะ
นี่แหละหน่อเนี่ยเนี่ย
โอ
หน่อทั้งนั้นเลย้เนี่ยสะกิดเอาไปได้เลยเนี่ย
โอ
สะกิดไปปลูกได้อีกเยอะเลย
้ โอ้เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้อยู่บนกองเงินกองทองเลยค่ะ
เนี่ยยังไม่ได้แยกเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ นี่ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะนี่
จ้า จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
เอฟ ซี Mayday ค่ะนี่เยอะเลยนะคะ เอฟ ซี มีเยอะเลย
สวย หนุนหัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ค่ะ สวยๆเยอะแยะเลย แสดงว่าซุ้มนี้ ที่อยู่ในซุ้มนี้นี่หลักล้านนะคะ เอฟ ซี หลายหลากหลายค่ะ นี่อันนี้ต้นใหญ่มากเลย
โอ้โหต้นตอใหญ่
โอ้นี่ต้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเงินทั้งนั้นนะคะถ้าหากเรามีความขยันหมั่นเพียรนะนะคะเพราะบางคน เห็นนะคะคุณพี่เขาเอาใส่เขาไปซื้อสังถังเซรามิกสวยๆแล้วเขาก็ตั้งที่โต๊ะทำงานเขา
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
โอ้สีเนอะ ทำ
โอ้โหคุณคุณคุณโกติทำไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะซุ้มคุณโกติ อันนี้เป็นบอนสี
อันนี้บอลสี
วิลายสวยเลยค่ะคุณพี่
ขายไปหมดแล้วอันนี้เหลืออันนี้ค้างอยู่
โอ้ยนี่ลายสวยนะคะบอนสีแล้วก็เฟิร์นนะคะ นี่ค่ะ มันก็เพลินนะนะคะ
อืม
ดูสิคะเนี่ยเขา เอฟ ซี เขาออกดอกน
ข้างบนอีกยังไม่ได้
ี่
มันทำไม่ทันลูกมันเยอะหน่อเนี่ยแตกเต็มหมดเลยนะหน่อ
อื ม โอ้ข้างบนก็มีอีก
มี เป็นตะกร้า
<laughs> ข้างบนเขาก็แต่งอีกเยอะแยะเลยค่ะเอฟซี
เป็นตะกร้าอันนี้อะไรเนี่ย
นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี
อันนี้ก็ขน
เยอะเลยค่ะ
ขนนกอันนี้
ขนนกโอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้มาเจอ เอฟ ซี Mayday
โอ้ก็มาถ่ายมาดู
<laughs> มาถ่ายให้ดูนะคะ เอฟ ซี คืออย่างนี้เรามาปลูกบ้านอยู่แล้วก็รั้วติดกันนะคะ ก็เลยได้มาทำรั้วให้คุณพี่เขาด้วยเลย เนี่ยค่ะข้างเคียง ทำรั้วต่อให้เลยค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าถังนี้มูลค่าสองสามหมื่น
ค่ะเราก็มาแอบถ่าย
แน่นอนเลยค่ะ
หลังบ้านนะคะ
ที่สวยงามมาก
จริงๆแล้วนะคะ เอฟ ซี เขาจะมีมากกว่านี้อีกนะคะอันนี้เขาเป็นศูนย์เพาะชำ
นี่เดี๋ยว
แต่ว่าที่เขาไปจำหน่ายเขาจะใส่ถังเซรามิกสวยๆงามๆน่ารักมากมาย
แอบ ห้าร้อยห้าสิบบาท นี่
เขาจะนำขึ้นรถไปเป็นชั้นๆตะแกรงแล้วก็ไปขายที่
สวยงามเห็นไหมคะ อ๋อที่ที่เป็นปุ่มเล็กๆอย่างเงี้ย
ตลาดนัดของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเราไม่ได้ไปยิง้ถ่ายหน้าบ้านตรงนู้นนะคะอันนี้เป็นหลังบ้านเขาที่อยู่ชิดติดกับรั้วของเรา
ที่ หน่อเขา โอ นี่นะคะเนี่ยเนี่ย เนี่ยใช่ไหมคะ อ๋อ
นะคะก็เขาเป็นรั้วโป่งๆมีตะแกรงตอนนั้นก็ยังไม่มีใครมาอยู่
โอ้เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะคะ
นะตอนนี้เรามาสร้างบ้านอยู่หลังบ้านเราก็ได้เห็น
อันนี้อยู่บนกองเงินกองทองเลยค่ะ
<laughs> ได้เห็นแคคตัสของอาจารย์ทุกวันนะคะแต่ว่าก็มีตะแกรงมีอะไรอยู่เราก็เห็นก็ตะโกนคุยกันอยู่อะค่ะแต่ว่าไม่ได้ข้ามไปนะคะส่วนมากก็จะเลี้ยวไปหน้าบ้านอาจารย์นะคะ อันนี้ก็ แม่น้องน้อยก็มาทำสวนแปลงผักอยู่หน้าหน้าโครงการที่หลังบ้านอาจารย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เราก็มาเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดติดกันแล้วนะคะมีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันยิ่งรู้ว่าเป็นเอฟซี Mayday Story ยิ่งโอ้โห <laughs> คุยกันยาวได้เลยนะคะ
อันนี้บักจกน้อย <laughs> บักจกน้อยค่ะเอฟ ซี บักจกน้อย
อันนี้จะทำแปลงผักปลูกผักให้เพื่อนร่วมงานได้รับประทานกันนะคะอาจจะมีโหระพากาเพราแมงลักนะคะ แล้วก็เราก็จะปลูกผักบุ้งแก้วนะคะอาจจะมีผัก พวกเป็นซุ้มไม้เลื้อยด้วยนะคะกำลังวางแผนอยู่วันนี้ก็เลยให้ น้องๆเพื่อนร่วมงานนะคะมาช่วย
อันนี้เราก็เอาไว้ทุบเนี่ย
ปรับดินกันนะคะแล้วเขากลับกันหมดแล้วแม่น้อยก็เลยมาเอา
ตรงเนี้ยทุบมีไม้ทุบ แต่ไอ้ไอ้ค้อนปอนน้อย
เอาบักจกน้อยนะคะเอาจอบน้อยมาสับดินให้ป่นๆนะคะเพื่อจะ
ค้อนปอนน้อย
เตรียมที่จะมาโรยเมล็ดนะคะในวันต่อไปนะคะเพราะเราจะนำเมล็ดแช่น้ำก่อนนะคะทิ้งไว้สักวันหนึ่งแล้วเราก็จะมาหยอดนะคะเมล็ดที่แปลงผักเนี้ยนะคะทางด้านล่างก็อาจจะเป็นแปลงผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีนผักบุ้งแก้วด้านบนอาจจะทำซุ้มนะคะเป็นไม้เลื้อยเป็นบวบเป็นถั่วเป็นแตงร้านนะคะเราก็ อยากจะทำแบบว่า เป็นตัวอย่างไว้ให้เพื่อนร่วมงานว่าเรามีพื้นที่ไม่มากแต่ว่าสามารถที่จะทำปลูกผักเหมือนโครงการผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เอฟซีเราก็เลยอยาก
แปลงเกษตรค่ะ
ทำให้เพื่อนร่วมงานของเราดูว่า
จะปลูกผัก ให้เพื่อนร่วมงานได้กินกันนะคะเอฟ
นิดๆหน่อยๆนะคะไปซื้อเขาก็ห้าบาทสิบบาทแต่อันไหนที่เราสามารถที่จะทำเองได้เราก็ทำเป็นการออกกำลังกายไปด้วย
ซี ปลูกโหระพากะเพราแมงลักแล้วก็ที่หลักๆก็คือผักบุ้งแก้ว
นะคะและเป็นสิ่งที่แม่น้องน้อยชอบมากเลยนะคะ
ปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ
อันนี้ก็เลยมาสัพเพเหระค่ะเอฟซีค่ะอันนู้นนิดอันนี้หน่อยมาเล่าให้กันฟังให้หายคิดถึงนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่กรุณาติดตามแล้วก็อดทน
ที่คอยติดตามผลงานแปลงผักบุ้งแก้วแปลง
<laughs> รับฟังรับชมแม่น้องน้อยบ้านไร่ภูหลวงมาโดยตลอดทุกวันนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แปลงเกษตรค่ะเอฟซี เกษตรผสมผสาน
นะคะเราก็
แปลงเกษตรเนี่ยค่ะ
ติดตามผลงานแปลงผักแม่น้องน้อยต่อไปนะคะเอฟ
ทำไว้ให้
ซี
พื่อนร่วมงานที่ปลูกผัก
นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณสหายสายธรรมสหายสายอากาศทุกท่านเลยนะคะ
เล็กๆน้อยๆนะคะ นะคะ
ที่เมตตาแม่น้องน้อย
คอยติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะนานแค่ไหนจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะคะ Fc ขอบคุณมากค่ะ
คอมเมนต์และก็ให้กำลังใจกันมาทุกวันนะคะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะคะมีความสุขมากๆทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้องน้อยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ